ลาดเลย เราจะเริ่มบรรเลงกันยัง
ที่มีมี
ไอไอเริ่มนะ
ไอนะ
ไอเริ่มนะ
ไอเริ่มก่อนเลยยูเริ่มก่อนเลย
โอเค
มา
เออหนูไก่วันไก่ทองช่วยเพื่อนหน่อยไหมช่วยไก่หน่อยไหม
เออไอ
happy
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 อะไรคือ happy วะอยากอยากพูดอะไรก็พูดอีกแล้ว
เต็มกราฟ
เอ๊ะ
อร่อย
อันนี้กินกันเองกินกัน
โอ้คือไม่รู้จะเริ่มอะไรก่อนนะ
ปวดทอดของเชฟเขาดูดีกว่าของเราเยอะเลยอ่ะ
อืมเขาถือเป็นเชฟไง
โอ้โห มิกฝากหยิบอ่ะทิชชู่
เอาอะไร
ทิชชู่
เขาพูดตรงมากคุณพี่ลูก
ครับ
เปิดยังไงอะเต็มปากเต็มคำอยู่เนี่ย
กินอันนี้วะ
เปิดดิเปิด
เนี่ยอันนี้ปอนน่าจะชอบอันนี้เพราะว่าปอนชอบมันมัน
อร่อยมาก
ใช่
อันนี้อ่ะ
เอาอะไรอันนี้เหรอเนี่ย
นี่อร่อยฮะ
เอาผสมเลยเดี๋ยวอยากรู้ว่าเป็นไงอ่ะ
เอาจานมันหน่อย
พี่เตกินอันนี้อ่ะ
โอเคแล้วครับชอบปะ
อุ้ย
ตังเอาเปล่า
อ๋อ
คนมาป่ะ
เออไม่ไม่กินอันนี้อ่ะ
คนมาพาล่วง
ขอบคุณชอบ Can have salad seaweed
อะไรทีวีคืออะไร
อยากกินอันนี้
อันนี้เหรอ เอาไหน เอาเส้น
Thank you เออมีแล้วขอบคุณครับ
ไม่ได้ให้อยู่แล้ว
มีอยู่แล้วจ้า
ครับ
มีอะไร
หมู
อ๋อ
เนื้อมันเนื้อแน่น
เราหมูมันมีอะไรอ่ะ
หมูเหรอ
เอาเอาเอิร์ธเอาปลาดองให้พี่ลุง
หมู
คือปลาดอง
หมูไม่ลูกเป็นไงแม่ไอชื่อหมู
ใช่เหรอ
อ๋อ
มึงกล้าลอง
ไม่กล้าสิบ้านเหรอ
เอาแซลมอนให้พี่ลุง
อ๋อลุกลุกได้แล้ว
ที่ฝรั่ง
โอเค
มีการล้อชื่อพ่อชื่อแม่ไม่มีใช่ปะ
ฝั่งนู้น
มีการล้อชื่อพ่อชื่อแม่ปะ
เอาไปกินด้วยดิ
เออกินแล้ว
ถ้าสมมติแบบ ไม่เขาฝึกตัวเองเหรอเขาฝึกจระเข้
เขาฝึกจระเข้
ฝึกจระเข้ด้วยเหรอ
เขาฝึกจระเข้
ฝึกตัวเองด้วย
มึงรู้ใช่ไหมรู้ว่าเขามัน
เอ้ย
แต่จระเข้จระเข้
ฝึกตัวเองคือฝึกให้หลบเร็วๆอะไรอย่างงี้ป่ะแต่ฝึกจระเข้คือฝึกให้มันไม่ให้มันงับเวลาที่ถูกต้องอะไรเงี้ย
หัว
ฝึกตัวเองคือแบบ
ผม
ให้เราแบบหลบออกมาได้เร็วๆอะ
เพราะมันไม่ได้แค่งับ มันงับแล้วมันหมุนตัว
มันสะบัดไงมันแบบ
เออ มันงับแล้วมันสะบัด
บางทีเห็นมัน twist ป่ะแบบเหมือนในน้ำมันหมุนหมุนเงี้ย
ตัวแบบ
ไม่มันมันไม่สามารถบดเคี้ยว
โหลงั้นน่าสงสารอ่ะ
ร้องไง
จระเข้ที่จระเข้มันงับแขนเพื่อนตัวเองที่แบบไม่ได้เคยว่า
ร้องไงนะร้องไง
ที่เขาที่เขาโยนเขาไปแล้วมัน
ที่มันหมุนหมุนแล้วแขนขาดใช่ป่ะ
แขนขาดเออ
อะไรนะ
พอแล้ว
โอเค
ต้องสะบัดแรงขนาดไหนวะ